สวัสดีค่ะ เซลไมค์ที่ปรึกษาการขายจากสยามนิสสันเซลสาขาหนองแขม วันนี้นะคะเซลไมค์จะมาแนะนำกุญแจ Immobilizer ของเรานะคะ นี่เลย ไปดูเลยค่ะว่ากุญแจสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมาจะมาแนะนำนะคะว่าการปลดล็อกหรือว่าล็อกโดยที่ไม่ใช้กุญแจเนี่ย ทำยังไง โดยปกติเนี่ยมันจะมีปุ่ม ล็อกหรือว่า ปลดล็อกอยู่ตรงกุญแจนะคะ เพียงแค่เอากุญแจไว้ในกระเป๋า ค่ะ เราสามารถล็อกหรือว่าปลดล็อกได้เลย โดยกดปุ่มตรงนี้นะคะ จะมีให้อยู่ตรงมือจะไอที่จับอะค่ะ กดหนึ่งครั้งเสียงดังติดหนึ่งครั้ง แปลว่าล็อก กดอีกหนึ่งครั้ง เสียงดังติดติดสองครั้ง แปลว่าปลดล็อก สะดวกสบายมากเลยค่ะ สำหรับในกรณีที่แบต กุญแจ หมดหรือว่าแบตอ่อน ไม่สามารถปลดล็อกรถได้ ด้านหลังของกุญแจนะคะ จะมี กุญแจแบบนี้ ใส่ไว้ให้อยู่เพื่อที่จะ เสียบแล้วก็ปลดล็อกเข้าไปในรถได้ แต่ในกรณีนี้ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะคะ ค่ะ และอีกหนึ่งความสามารถของเจ้ากุญแจ Immobilizer เนี่ย ในรุ่น New Terra ซึ่งเป็นรถรุ่นใหม่ของทางค่ายเพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้นะคะ ที่โชว์รูมเรามีโชว์แล้วค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กุญแจสามารถเปิดฝากระโปรงฝาท้ายเนี่ยที่เป็นระบบ auto liftgate ได้เพียงแค่กดปุ่มปลดล็อก 3 ครั้งในกุญแจ Immobilizer ของเรา ฝาท้ายก็จะเปิดให้เราได้ปกติค่ะอาจจะลองทำให้ดูนะคะ กด 3 ครั้งนะคะ 1 2 3 มาแล้ว โอ้โห สุดยอดมากเลย ค่ะ ถ้าเราจะปิดนะคะ เราก็กดที่เดิม 3 ครั้งนะคะ 1 2 3 ปิดเรียบร้อย เป็นการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของกุญแจ Immobilizer ของเรานะคะสำหรับที่อยู่กับมาตรงนี้ก็คือ New Terra นะคะ ถ้าลูกค้าอยากมาชม หรืออยากมารู้รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้ามาหามาได้ที่โชว์รูมนิสสันสาขาหนองแขมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ